นุกแค้นนักร้องจีบยืมเงินก้อนโตหายปั๊บเปิดคำใบ้จะรู้แฉยับหนุ่มใบสั่งให้เลิกคบโก้เพื่อนซี้ แพทย์ทะลั่นใครวะนุกช็อกเพื่อนเปิดศึกตัวมารดาสายเปนุก เจอนักร้องหนุ่มมาจีบยืมเงินก้อนโตได้ไปหายปั๊บเปิดคำใบ้จะรู้นักร้องหน้าผ่านความยากลำบาก แฉยับหนุ่มใบสั่งให้เลิกคบโก้เพื่อนซี้โดนเทเซ่มาที่แพทวันที่หนึ่งมิถุนายนหกหกเผยคลิปนุกโก้แฉกันยับ ความลับซุปตายุคเก้าสิบเจอใบสั่งให้เลิกคบกัน โดยแพทณปภาเปิดใจคู่เพื่อนซีของวงการบันเทิงนุก สุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยาควงเพื่อนสนิทในตำนานโก้ธีรศักดิ์มาเมาสุดมัน เพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยมัธยมโก้เผยมีช่วงเข้าวงการนุกเป็นคนพาไปถ่ายหนังสือต่างๆ ก่อนมีเหตุให้ต้องห่างกันโดยได้เล่นละครด้วยกัน แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทำให้เราสองคนห่างกันจนไม่คุยกันหลายปีนุก มันก็มีบางเรื่องมึงเปิดก็เล่าเองเลยโก้ก็เล่าเลยเขาโดนใบสั่งยั่วยุไม่อยากให้เขาคบกับโก้เขาหัวอ่อนเลยเชื่อคนโน้นคนนี้ อย่าเรียกว่าห่างเขาไม่อยากให้คบแพททำไมเหตุผลก็มันเกลียดฉันไงเขาอาจจะไม่ชอบเรานุก เพื่อนกับแฟนเลือกใครคะผู้ชายมากสุดก็สี่ปี โก้เมาอีกว่าเขาเลือกผู้ชายผู้ชายบอกไม่ให้คบกับเรานุกเขาบอกห่างๆกันอย่าไปยุ่งมาก แพทถามว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ในวงการไหมโก้ตอบว่าผู้ชายคนนั้นก็เป็นคนในวงการ เป็นผู้ชายที่ชอบอำคนอื่นแกล้งคนอื่นนุก ร้ายมากโก้ไม่เกี่ยวเลยนะนุกไม่เกี่ยวเลยนางเปิดศึกก็คือไม่เกี่ยวนะ โก้ยังยืนยันว่าจริงๆไม่เคยไปพูดรายการไหนเลยนุก นางไม่เคยพูดรายการไหนเลยนะแล้วมาเปิดศึกรายการนี้ฉันไม่ได้เปิดศึกฉันเล่าเรื่องจริงนุก มึงเล่าขนาดนี้มึงหยิบมีดมาแทงเขาแล้วเนี่ยเราไม่เข้าใจทำไมเขาถึงชอบแกล้งชอบอะไร เข้าวงการมาใหม่ๆรู้สึกไม่อยากเล่นละครแล้วอยากออกวงการเลยนุก ช่วงนั้นนางร้องไห้ทุกวันขอหมอนใบนั้นนางเอกจะอยู่แต่ในห้องนอนไม่ได้พบปะใคร เข้ากับพระเอกยังนับครั้งได้บรรยากาศเขาเมาเราไปทั่วกองว่าเป็นเกย์กระเทย เราเหมือนแกะดำในกองถ่ายแพทตอนนั้นยังไม่เปิดตัวปิดหนีบจนเจ็บไปหมดตัวแม่สายเปนุกยังเคยโดนนักร้องหนุ่มทำทีมาจีบแล้วยืมเงินสามแสนเบิกเงินไปให้ถึงบ้าน ได้เงินปุ๊บผู้ชายเปลี่ยนเบอร์หนีเผยคำใบ้เป็นนักร้องที่น่าผ่านความยากลำบากด้วย โดยนุกเล่าว่าคนนี้มาขอยืมเงินฉันสามแสนโก้ก็ทักเลยว่าอย่าบอกนะว่าให้มันยืมไป ซึ่งนุกตอบกลับไปว่าไม่เพราะมึงสอนกูมาดีกูให้ไปแสนห้าเราก็แบบอ่ะครึ่งหนึ่งแล้วกัน เขาบอกว่าเครียดมีเรื่องต้องใช้เงินตอนนั้นเราสวยมากเป็นลูกกวางน้อยเลยเราก็ไม่คิดว่าจะโดนหลอก จนเป็นลาน้อยนุกเล่าอีกว่าก็เลยเข้าธนาคารเบิกเงินสดใส่ซองสีน้ำตาลขับรถไปให้เขาถึงที่เลยพอยื่นให้ เขาก็กลับเลยสวยๆทางนั้นก็ไม่ติดต่ออะไรกลับมาหาเราเลยกลับมาบ้านก็เอ๊ะทุกทีก็โทรหาทุกวันนะ หรือยุ่งผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ติดต่อมาเราก็เลยติดต่อไปปรากฏว่าเขาเปลี่ยนเบอร์มือถือ ซึ่งเคสนี้เราตามเอาเงินคืนนะเพราะมันเป็นความแค้นถ้ามันนัดกินข้าวกับเราสักมื้อหนึ่ง หลอกต่ออีกนิดหนึ่งเราจะไม่โกรธเลยเราตามด้วยการบอกช่างแต่งหน้าเจอใครก็บอก เจอคนนี้ไหมฝากบอกให้เอาเงินมาคืนด้วยเขาก็ติดต่อกลับมา นอกจากนี้นุกยังทิ้งท้ายว่าหลักๆไม่เกี่ยวกับเงินมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี แถมบอกคำใบ้เป็นนักร้องที่น่าผ่านความยากลำบากทำเอาแพทสงสัยอยากรู้หนักว่าใครวะ